มารับชมเครื่องบินแบบ Airbus A สามสี่ศูนย์ ของกองทัพอากาศ ลงที่สนามบินฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ วันนี้อาจจะลงล้ำ touchdown zone มากไปหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องมันลอยเท้งเต้ง ไม่ยอมลงนะ เดี๋ยวมารับชมกันที่มัน มันเป็นเพราะอะไร นี่ครับ ดูดูมันไม่ยอมลงอ่ะ มันจะเหินเป็นว่าวเลยอ่ะ ลงแบบ slow motion เลยครับ สวยงามมาก นอกจากกัปตันมัวแล้วเนี่ย ก็มีกัปตันกันเนี่ยที่บินสวยๆแบบกัปตันมัวเนี่ยนะ <laughs> มาชมเครื่องบิน Airbus A สามสี่ศูนย์ ของกองทัพอากาศนะครับ ที่ สนามบินฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น มาชมการ landing แบบ สวยงามมากนะครับ สนามบินอยู่บนอยู่บนเนินเขาเนี่ย สนามบินนี้ เครื่องก็จะลอยเท้งเต้งมากไปหน่อย เลย touchdown zone ไปเล็กน้อยนะครับ แต่สนามบินเขายาว ประมาณสามกิโล ยังไงก็รอดนะครับ เรียบร้อยครับ touchdown เป็นที่เรียบร้อย ยังเหลือทางวิ่งอีกเหลือเฟือนะครับ ไม่ต้องห่วง มาชมมุม นักบินกันบ้างนะครับ หัวเครื่องเลย สนามบินดู มันอยู่บนเนินเขาเลยนะครับ สนามบินฮิโรชิมา บิน เอ สามสี่ศูนย์ ของกองทัพอากาศของเรา ผมพยายามหามุมกล้อง มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหลายๆมุม โอ้โห เหมือนกับ เครื่องบินจมหายไปใน รันเวย์นะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินจริงๆเนี่ย นักบินจะต้องโกลาวนะครับ ไฟล์นี้ แต่คราวนี้มันเป็นเกมเราสามารถทำได้ทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ